เริ่มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจวินหนึ่งหกแปด Car Center นะคะ วันนี้เราก็รับบทเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ใครที่ติดตามเพ่ยนะคะจาก Facebook ส่วนตัว กำลังมีโรงงานนรกกันอยู่นะคะ นี่เรารับบทเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็ลองไปทำอาชีพนี้ดูเมื่อคืน รู้สึกสนุกมาก เฮ้ยรู้เลยว่าทำไมแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์ถึงออกรถได้ง่ายมากๆนะคะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ติดตามเพื่อจากทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือแฟนเพจของ วินหนึ่งหกแปด Center เนี่ย วันนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อจะมาบอกให้เลยว่า การที่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีอะไรเลย ไม่ต้องตั้งแผง ไม่ต้องมีค่าเช่าที่ ไม่ต้องมีคอสทุนอะไรเลย มีแค่ใจ กับเวลา เวลาของเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันค่ะนะคะ ก็เมื่อคืนก็ลองแบ่งเวลาไปรับบทแม่ค้าออนไลน์ดูนะคะ รู้สึกว่าเงินสะพัดมากๆ แค่คืนเดียวก็ปังปุริเย่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วอยากออกรถกับวินหนึ่งหกแปด มาไลฟ์นี้เลยค่ะ เอฟไหมคะ แอดมิน อันนี้ขายจริงๆนะคะเนี่ยกำลังจะจัดส่งเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็คือต้องเดิน statement หลักการเลยนะคะ ต้องมีการเดิน statement นะคะ เดือนละ สองถึงสามหมื่นขึ้นไปนะคะ ก็น้องนักแค่แบบกรุบกริบแบบนี้ไม่ได้แบบขายเป็นแบบเป็นกิจจลักษณะเหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็คือแบบไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบเป็นกิจเป็นการเป็นงานนะคะ ก็ยังถือว่าเฮ้ยได้ได้เยอะมากนะ จริงๆแล้วอะ่ะเฮ้ยรู้เลยว่าทำไมพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เดี๋ยวนี้คนนี้วันก่อนนะได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่ เอ่อเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มาทำธุรกิจที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ที่เพิ่งไปเที่ยวกรุงเทพเมื่อหลายเดือนก่อน บอกว่าน้องเพ่ยตอนนี้นะแพลตินัมเอยนะคะอ่ายูเนียนมอลล์เอย ไม่ ไม่มีคนขายไม่พอไม่มีคนเดินอีกต่างหาก โอ้ยทำไมอะพี่แปลกนะไม่มีคนเดินนี่ยังไม่ไม่ไม่ว่าเท่าไหร่ แต่ไม่มีคนขายเพราะอะไร เดี๋ยวนี้เขาหันไปขายทางออนไลน์ แล้วรายได้มันดีกว่า ตอบรับกับยุค สองพันยี่สิบเอ็ด มากกว่า เฮ้ยก็เลยเฮ้ยเป็นไปได้นะคะอ่ะวันนี้เราก็เลยมาพูดถึงนะคะ หยิบยกเรื่องของแม่ค้าออนไลน์กันนะคะ ตอนนี้คนเข้ามาแล้วเจ็ดท่าน เย้ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูรถนะคะ ที่ใหม่ที่สุดในร้านของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายสักครู่หนึ่ง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะปีมาเลยเจ้า เดี๋ยวแฟดมามามาส่งยังไม่ได้มาแล้ว <laughs> ก็คือตอนนี้ไม่ต้องออกไปไปรษณีย์นะคะให้แบบว่าต้องกลัวเรื่องโควิดก็อยู่ที่ร้านนะคะอยู่กับทีมงานของเรานะคะก็แพ็ค แพ็กเกจจิ้งของเราแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมารับของไปนะคะนี่เลยวิถีแม่ค้าออนไลน์จะตื่นกี่โมงก็ได้จะขายของที่ไหนก็ได้ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์จำเป็นไหมน้องเฟรม จำเป็นนะคะจำเป็นว่าต้องคีย์คีย์ของเข้าระบบเอ้ยคุณ อันนี้มันแตก นี่นี่นี่ อันนี้มาในนี้เลยค่ะคุณนี่วิถีพ่อค้าออนไลน์ก็มาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะนี่ ออนไลน์เก่งมากไปกันค่ะคุณ เริ่มแล้วนะคะ ไปค่ะไป ไปไหนไปด้านนอก เนี่ยดูพี่เขาคุยเขาโอเคหรือยังยังไง อ่ะ นี่เลย รถที่แบบว่าใหม่แกะกล่องรถที่ขับมาได้สองร้อยโลรถที่ขับไกลสุดก็วินหนึ่งหกแปดก็คือรถ Toyota Yaris รุ่นสปอร์ตคันนี้กันเลยนะคะสำหรับเมื่อวานใครที่มาไม่ทันพลาดดู Live สดนะคะพลาดดู Live สดการเปิดตัวของน้อง Yaris นะคะที่เต็นท์วินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยววันนี้เพิ่มมาซ้ำให้นะคะคันนี้เป็นน้อง Yaris นะคะเป็นปีสองศูนย์สองศูนย์ขออนุญาตเลื่อนโบขึ้นขึ้นตำแหน่งบนก่อน อ่า เพราะว่าเราจะลองดูหน้ามันเต็มๆกันตัวนี้เนี่ยเป็นรถอีโคคาร์นะคะ เป็นรถออกได้แค่ประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนเท่านั้นบอกเลยว่าไม่มีตำหนิเลยนะคะอันเนี้ยอยู่ในศูนย์อยู่ยังมีอยู่ในศูนย์อยู่ราคาประหยัดกว่าศูนย์ไปแสนกว่า ราคาประหยัดกว่าศูนย์ไปแสนกว่าแล้วแบบเขาเรียกว่าองค์ประกอบนะคะ detail ของรถหรือส่วนควบต่างๆของรถคือดีมากดีมากจริงๆนะคะทำเป็นเบาะหนังเพื่อชอบเลยการดูแลนะคะด้วยเบาะหนังแล้วก็มีล้อมงล้อแม็กมันไม่ใช่ตัว low ไม่ใช่ตัว standard ไม่ใช่ตัวอะไรนะตัวนี้เป็นรุ่นตัว e Sport นะคะ เออนี่เราเหมือนอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ปะ แทดแทดแทดเอาไม่ใช่เขาไม่ใช่เดินแบบนี้ เหมือนอยู่ในงานมอเตอร์โชว์เลยนะไม่อยากจะซูมหัวน็อตไม่อยากจะซูมห้องเครื่องคือมันไม่มีตำหนิเลยจริงๆไม่มีตำหนิเลยจริงๆนะคะคือใหม่มากใหม่จัดๆคือเป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะคะจัดได้ว่าเป็นไฮไลท์ของร้านเลยเล่มพร้อมกุญแจพร้อม book พร้อมอะไรพร้อมวิ่งเพียงสองร้อยโล สองร้อยโลนะบอกเลยนะคะวิ่งเพียงสองร้อยโลนะ อ่ะ ค่อยแชร์ก่อน เดี๋ยวน้องค่อยแชร์ก่อนนะ โอเค อ่ะ เกดจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องคือดีมากดีทุกตรงนะคะไม่มีตรงไหนไม่ดีอย่างนี้ดีกว่า โอ้โห เสียงคือแบบว่า เสียงดีมากนะคะเป็นเสียงเครื่องแบบแน่นๆของเขาเลยก็ว่าได้นะคะตัวนี้นะคะทำเป็นแอร์นะคะตัวดิจิตอลหมดเลยฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้าก็คือปรับเปลี่ยนไปหมดทุกจุดเลยนะคะไม่เหมือนตัวยาริสก่อนๆเลยนะไม่น่าเชื่อนะคะบอกเลยว่าใหม่มากนะคะคันนี้เนี่ย ให้บอกก่อนนะว่า อยู่ในศูนย์ราคาแพงกว่านี้ไป หนึ่งแสนสามหมื่น หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น นี่แหละแต่คันนี้นะคะ safe safe กันไปเลยนะได้ option ตัว e-sport ด้วยนะคะเท่านั้นเนี่ยไม่พอคือได้รถใหม่เลยวิ่งเพียงสองร้อยโลเท่านั้นเท่านั้นจริงๆนะสองร้อยโลเท่านั้นจริงๆนะ นี่ ชอบความดำเงาของเขาด้านด้านในนะชอบแบบ detail ชอบดีไซน์มากๆคือต้องมีนะคะของต้องมีจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะอันนี้น้องเพ่กดผิดหรือเปล่าเนี่ยพี่พี่ อ๋อ ไม่ได้กดผิดแต่มันติดพลาสติกเราก็เข้าใจว่ามันแกลบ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 อะไร เอานี่ไงพลาสติกเขายังไม่แกะ จะใหม่เกินเบอร์ไปแล้วนะคะ โอ้โห ก็คือปรับตรงนี้ได้เลย ฟังก์ชันการใช้งานใช้งานง่ายนะคะ book service ครบกุญแจครบอะไรครบหมดเลยใหม่มากจริงๆประหยัดกว่าศูนย์ไปประมาณแสนสามหรือแสนสี่นะโอ้โหสุดยอดขับดีมาก แล้วเขาเขาทำรีวิวไว้รุ่นนี้นะตัวนี้เป็นหน้าจอไอเป็นไฟหน้านะคะตัวจอไอไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light เป็นไฟหน้าแบบสามเขาเรียกว่าสามรังผึ้งอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกัน มาทั้งสิบห้าคนดูแล้วนะคะคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแต่เมื่อวานนะปล่อยให้ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคนดูเยอะ คนดูเยอะเลย อุ้ยไฟหน้าสวยมากพี่ตัวเล็กปังมาก ไฟหน้าสวยมาก นี่ ดูดิ เป็นแบบหนึ่ง สอง สามคือสวยมากสวยจะจัดเลยอ่ะใครที่กำลังมองหานะคะอยากจะกำลังจะไปดูรถใหม่นะลองแวะมาที่เต็นท์วินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์ก่อนก็ได้นะคะคันนี้ประหยัดออกห้างไปประมาณอย่างที่บอกแสนกว่าๆเลยนะคะแล้วก็ได้รถใหม่แกะกล่องวิ่งเพียงสองร้อยโลรถไม่มีตำหนิเลยนะคะซีรีส์นี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะแล้วบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ขับดีมากนะคะเป็นรุ่นที่ทำออกมาคือให้ตอบรับกับเขาเรียกว่าอัตราการเร่งอัตราการประหยัดน้ำมันในยุคนี้สุดๆเลยนะคะไปไปกันต่อยี่สิบเอ็ดคนดูแล้วเย้ เอาอีกค่ะแชร์มาอีกค่ะ แอดมินบอกแม่งปวดหัวกับพี่นั่นแหละ ไปค่ะไปกันต่อนะคะพาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใครที่ติดตามกันมานะคะจาก Facebook Fanpage นะคะหรือจากที่ใดๆก็ตามแต่เราจะไปดูรถที่ผ่อน สามพัน ตลอดอายุสัญญากัน ตลอดอายุสัญญากันนะคะและเมื่อวานคันนี้ไลฟ์ไปแล้วแล้วคนให้ความสนใจเยอะมากแล้วบอกให้พ่อยว่าขอเน้น detail นิดนึงได้ไหมขอเน้นหน่อยเหอะ detail เนี่ยได้เดี๋ยวเพ่ยจัดให้คุณผู้ชมป่ะ เราหาเหยื่อได้แล้วใช่ไหม ต้องมีคนนั่นแหละ คุณคนนี้คุณคนนี้ มาด้านะคะกำลังจะไป นี่คันนี้เลยใครที่บอกให้พ่อยว่ามาซ้ำนิดหนึ่งกับรถผ่อน สามพัน ตลอดอายุสัญญา ตลอดอายุสัญญาจริงนะแต่เราจะมาลุ้นกันว่าน้ำมันเราจะหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะขับไปได้ฟลายนะคะ คันนี้ แป๊บ อ่า ตัวนี้นะเป็นตัว Mitsubishi Mirage นะคะคันนี้เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท แต่เมื่อวานใครดูจาก Live สดได้ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท และคันนี้ค่างวดการผ่อนเดือนละประมาณ สามพัน บาท เย้ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ อันนี้ลองสตาร์ทหน่อยติดไหม ติด ลองดูสิ อ่ะนี่เลยคันสีแดงจิ๋วๆคันนี้เดี๋ยวเราจะไป test drive กันตัวนี้รุ่นย่อยของเขาคือตัวเกียร์ธรรมดารุ่น จี แอล เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดารุ่น จี แอล น้ำมันเหลือกี่ขีด รุ่น จี แอล นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะมาดู detail กัน อันนี้เขาจะสีแดงอะไรอะแดง metallic กล่ำๆนะ นี่ แต่ตัวเนี้ยเครื่องเขาเนี่ยมันจะแบบเป็นเครื่องหัวเล็กอยู่แล้วนะคะเพราะมันเป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซีพี่น้ำสวัสดีค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะตัวบล็อกเครื่องตัวเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะคะคันนี้ได้เชียงใหม่เดิมแท้แน่นอนนะคะเดิมแท้แน่นอนไม่เคยชนนะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเดี๋ยวเราจะเอาลองไปวิ่งกันว่าน้องจิ๋วคันนี้นะคะผ่อน สามพัน นี่เป็นรถที่วิ่งแล้วสมรรถนะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปลอง test drive กันนะคะแล้วใส่ของได้เยอะมากนะพี่ตัวเล็กมา ใครแบบอยากจะได้ สามพัน ตลอดอายุสัญญาต้องรีบนิดนึงนะคะดู อันนี้แผ่นข้างหลังเดี๋ยวพ่อยสั่งให้กดตัดเลยค่ะใครโทรมา ป่ะพี่ตัวเล็กเราไม่รอช้าอยู่ใหญ่เดี๋ยวน้ำมันจะหมด สวัสดีค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เต็นท์วินหนึ่งหกแปดคาร์เซ็นเตอร์นะคะ กับเพ่ยเพ่ยนะคะ เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีรถขับค่ะ วันนี้นะเพ่ยจะพาทุกคนนะคะไป test drive นะคะ หลายคนอาจจะเข้ามาใหม่จะงงๆว่าเฮ้ยเพ่ยมาทำอะไรนะคะเพ่ยจากเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ฐานลูกค้าของเพ่ยเนี่ยไปทุกจังหวัดแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนขอเพียงแค่ บอกว่าอยากจะมีรถขับนะคะ มีงบเท่าไหร่ มีงบดาวไหมหรือไม่มีงบดาวนะคะ หรืออยากจะออกรถฟรีดาวได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทก็บอกได้เลยนะคะ ตอนนี้ฐานลูกค้าของเพื่อนเนี่ยมีหลายจังหวัดจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองดูนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็น Eco Car นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันเราที่ปั๊มด้วยนะคะ เพราะตอนนี้แววว่าน้ำมันจะหมดแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะทีมงาน ตัวนี้นะเพ่ยบอกเลยว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่ขับง่ายมากนะคะ ใครที่ขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นเนาะแล้วแบบกำลังมองหานะเกียร์ธรรมดานะ แนะนำ แนะนำเลยนะคะ โอ้โหซิ่งมาก ซิ่งมากจริงๆ อันนี้ผ่อน สามพัน จริงๆนะคะ ตลอดอายุสัญญาไม่ใช่ผ่อน สาม เดือน หก เดือน อันนี้ สามพัน ตลอดอายุสัญญา ตอนนี้เพ่ยจัดโปรอยู่โปรแปดแปดค่ะ ขับฟรีแปดสิบแปดวัน แถมค่างวดให้ฟรีอีกหนึ่งงวด และเลือกของแถมได้เลยนะคะ ของแถมมีอะไรบ้างน้องเพ่ยก็กล้องบันทึกหน้าหลังหรือจอ Android ถ้าใครชอบนะคะ หรือประกันภัยนะคะ แต่เพ่ยบอกเลยว่า คุ้มทั้งสามนะ เลือกเอาเลยนะคะ ราคาก็เอาแล้วแต่ชอบเลยนะคะ คันนี้โอ้โหอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้แล้วจะออกรถได้ยังไงพี่เพยมีการแบบบริหารจัดการหรือการดูแลยังไงคะถ้าลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดหรือหนูอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดและอยากจะออกรถนี่เพยมีคำแนะนำอย่างนี้ค่ะคือถ้าส่วนใหญ่ใครใครติดตามเพยมาแรกๆนะคะเริ่มแรกเดิมทีเลยเพยก็จะมีการเขาเรียกว่าขอเบอร์นะคะแฟนเพจมาถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดจะมีการคุยปลายสายจากเพื่อโดยตรงนะคะให้ดูรถก่อนให้ดูวิดีโอให้วิดีโอคอลให้คุยกันแบบว่าให้เคลียร์กับเรื่องตัวรถก่อนว่าพี่ๆเนี่ยชอบรถคันนี้จริงไหมให้เพื่อได้อธิบายในเรื่องของประวัติของรถนะคะก่อนนะถ้าพี่ๆชอบก็ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องทำจองเข้ามาอ่ะแล้วพี่เพื่อจ๋าถ้าทำจองเข้ามาแล้ว รถสัญญาไม่ผ่าน พี่เพื่อคืนให้เต็มจำนวนไหมค่าจองเต็มจำนวนค่ะไม่มีหักแม้แต่ยี่สิบห้าสตางค์เลยนะคะก็จะได้เก็บรถไว้ให้แล้วทำสัญญาและทำสัญญาต่างจังหวัดไวแค่ไหนเพื่อให้ทำสุดนะไวสุดนะหนึ่งวันอนุมัตินะคะแต่ว่าอันนั้นเขามีเครดิตและรับเงินผ่านบัญชีแต่ถ้าไม่มีเครดิตนะคะแล้วก็รับเป็นเงินสดหรือธุรกิจส่วนตัวอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบนิดนึงแต่ไม่เกิน สามถึงห้า วันแน่นอนค่ะพี่ๆนะคันนี้ขับดีมากเลยใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะหรือใครที่มีอาชีพที่แบบว่าไม่ได้ ออกไม่ได้แบบใส่ของเยอะไม่ได้เดินทางไกลมากๆนะคะก็ขับไปไกลก็ไปส่งลูกหรือไปส่งของหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่คันนี้เพื่อนแนะนำเลยนะคะเล็กๆน่ารักสีแดงเป็นสีนำโชคนะคะเป็นสีนำโชคนะสีแดงนะการเงินการทองเนี่ยค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ มิตรเยอะศัตรูน้อยนะคะอ่ะ ตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อจะเติม อี ยี่สิบ เป็นปั๊มประจำที่เราเติมกันนะคะ อี ยี่สิบ ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
วินหนึ่งหกแปดนะคะ
เท่าไหร่ครับ
สามร้อย
สามร้อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเติมสามร้อยบาทดูนะว่ามันได้กี่ขีดนะคะเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นรถสายประหยัดน้ำมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบได้เยอะแน่นอนเลยนะคะตอนนี้ อี ยี่สิบ ลิตรละ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ด ไหวไหม น้องไหวไหม ไหวป่ะไม่ไหวอ๋อ ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราปิดแล้วก็เปิดใหม่ก็ได้ เนาะปิดก่อนก็ได้ อ่ะไหวไหมคะ ได้แล้วเนาะโอ้โหกล้องกล้องเกือบแย่นะคะกล้องกล้องเกือบอองแองนะคะคันนี้ได้ข่าวว่าแบบมีคนติดตามเยอะมากจริงๆก็เลยว่าขอให้เพื่อนแบบเน้นๆให้อีกทีนึง
ค่าใส่ทะเบียนไหมครับ
ค่ะ เน้นย้ำให้อีกทีนึงว่าเฮ้ยขอให้พี่เน้นย้ำให้หน่อยว่าคันนี้ขับแล้วมัน feeling การขับเป็นยังไงแล้วระบบการใช้งานภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนี่อันนี้เพื่อนมาลองขับให้ดูแล้วนะคะตัวนี้ถ้าเป็น Mitsubishi Mirage จะเป็นเบาะผ้า นะเป็นเบาะผ้ายอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเพราะตัวนี้เป็นรุ่น จี แอล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามร้อย บาทได้ สิบเอ็ด ลิตร ว้าแม่เจ้า พี่ตัวเล็ก ก็เยอะอยู่นะ สามร้อยบาทก็เกือบครึ่งถังถ้าครึ่งถังก็น่าจะมีห้าร้อย ห้าร้อยถ้าเต็มถังก็ไม่ถึง หนึ่งพัน สุดยอดมากนะคะคือประหยัดจริงๆนะ นี่ เดี๋ยวไปตอบแชทสักครู่หนึ่ง คือทำไมเพื่อถึงแบบชอบพูดถึงเกี่ยวกับแบบเออพ่อค้าแม่ค้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมถึงพูดกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาชีพนี้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็เดินตามแบบห้างร้านเนี้ยร้านที่เปิดหน้าร้านแทบจะแบบเปิดน้อยมากนะแทบจะเปิดน้อยมากจริงๆนะอันนี้เขาห้ามเราตรงไปนะเดี๋ยวเราต้องออกข้างนอกนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองขับขึ้นหลังเต่าตามสไตล์เราเลยนะที่มหาวิทยาลัยพายัพคือรถเล็กเนี่ยต้องลองขึ้นหลังเต่าดูนะคะแล้วเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย feeling การแบบขึ้นหลังเต่าหรือเราไปทางขรุขระ feeling ของรถเล็กเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ป่ะ ไปชมกันค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยใครปิดไม่นิดอ่ะพี่เอง <laughs> ไปซิ่งแล้วนะพี่ตัวเล็ก เราจะมาซิ่งในปั๊มไม่ได้ ชอบมากนะรถสีแดงอะ โอเคค่ะรถว่างพอดีโอ้โหเป็นรถที่คล่องตัวมากแล้วก็เป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดาที่ขับสนุกมากนะคะอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้โม้นะเพราะว่ามันจะมีบางรุ่นนะที่คลัตช์สูงเกินแล้วทำให้เวลาการเข้าคลัตช์ยากอะไรเงี้ยหลายคนก็เคยลองนะคะ หายากมากนะคะมิซูบิชิมิลาดเกียร์ธรรมดาและได้สีแดงด้วยนะคะสีแดงน่ารักสีแดงน่ารักคันนี้เนี่ยเพื่อบอกเลยว่าเงินเดือนเท่าไหร่สามารถจะออกรถได้นะคะนี่น่าจะเป็นคำถาม เงินเดือนก็ประมาณ เก้าพัน บาทสามารถซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องมีคนค้ำแต่ขอให้อายุงานเยอะนิดหนึ่งนะคะมาไม่ใช่อายุงานหนึ่งเดือนสองเดือนนี้ไม่ได้ต้องขออนุญาตหกเดือนขึ้นไปละกันนะคะที่ไม่ต้องค้ำนะคะทำไมเพื่อถึงมีการวิเคราะห์เคสได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเคสทุกเคสที่ร้านเนี่ยจะผ่านการวิเคราะห์เคสจากเพยแล้วเพยจะเป็นคนเลือกไฟแนนซ์ให้เองว่าควรที่จะไปที่ไหนนะคะอันนี้คือจุดแข็งของเราเลยนะคะเพยจะเป็นคนเลือกไฟแนนซ์ให้บอกเลยว่าจะต้องตอบโจทย์สำหรับทุกคนแน่นอนนะคะแต่มีข้อแม้ใครที่ปรึกษาเคสกับเพยขออนุญาตเลยบอกมาให้หมดเปลือกพี่ ถ้าพี่บอกมาหมดเปลือกรับรองเลยว่าจะได้รถไปขับแน่นอนจะขึ้นหลังเต่าแล้วนะพี่ตัวเล็กเวียนหัวไหม ไม่เวียนหัวแต่โทรศัพท์เนี่ยมันจะอ้องละไหมเนาะ อ๋อ นี่ขับดีมากนะคะ อันนี้ใครเอ่ยเดี๋ยวนะ ใครสนใจสามารถฝากเบอร์โทรได้ให้แอดมินเลยก็ได้นะคะหรือจะไปฝากในกล่อง inbox นะคะหรือจะไปฝากไว้ที่ ไลน์ Official ก็ได้นะคะลืมไปว่าขับรถเกียร์ธรรมดาต้องถอนเกียร์ออกนะคะ <laughs> รถไม่มีแรงเลยนะคะลืมไปว่าเราต้องถอนเกียร์ออกนะคะ ขับดีนะขับดีจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปปิด Live สดกันที่ ที่เดิม นะคะ เฮ้ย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  ไม้ยังไหวใช่ไหม เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะคะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลไมล์แท้คัน
ว่ามิราจใช่ไหมเจ
มิลาดใช่ไหมเจ๊ ไผ่อะแม่ อ่าใช่ค่ะมิลาดค่ะเป็นมิตซูบิชิมิลาดค่ะน่ารักมาก มิลาดเกียร์ธรรมดาหายากนะคะ คุณซันทินกรนะคะสบายดีไหมคะมิลาดขับดีค่ะรถเกียร์ธรรมดาขับดีทุกรุ่นและการดูแลก็คือการดูแลคือดูแลง่ายอ่ะเพื่อเพื่อชอบตรงที่เขาดูแลง่ายในเรื่องของน้ำมันเกียร์เนาะแต่การรับประกันของเพื่อเนี่ยรับประกันต่อนะเพื่อก็เหมือนศูนย์นะคะศูนย์บริการแต่เพื่อเป็นขายรถมือสองเนาะก็เหมือนศูนย์บริการก็คือมีการรับประกันต่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลยให้ ห้าหมื่น โลแรกนะคะเอ้ย ห้าหมื่น โล หนึ่งหมื่น โลแรก เบอร์ นอนน้อยแต่นอนนะ นอนน้อยแต่นอนนะนะคะ ก็คือรับบทแม่ค้าออนไลน์ถล่มทลายเหลือเกินนะคะ เดี๋ยววันศุกร์ต่อนะคะ เอ่อหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยวันหนึ่งรับบทกี่อาชีพ ถ้าจริงๆ ถ้าหนูมีสักสามถึงสี่อาชีพหนูก็อยากจะรับทุกบทเลยนะคะ สนุกมากค่ะ จริงๆ ถ้าเราแบบ happy กับการทำงานนะเพื่อว่าสนุกมากๆ ช่วงนี้อากาศท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสและเริ่มดีขึ้นมามากๆละนะคะก็แต่ห่วงอย่างเดียวก็คือเวลาถ้าใครจะไปที่ไหนก็คือขออนุญาตเลย ใส่แมสเจลแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเพื่อนกำลังจะสั่งสเปรย์แอลกอฮอล์มาแจกแจก ลูกค้าที่ร้านอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่า อันตรายทุกตรง ไม่รู้จะ move on ตัวเองไปที่ไหนนะคะ คิดว่าบ้านคือสิ่งที่ safe zone สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ อันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพนะคะ หลายท่านอาจจะดูจากต่างจังหวัดนะคะ ก็ถือว่าโอกาสนี้ก็ได้พาขับรถเที่ยวแล้วกันเนาะจริงๆเนี่ยภาคเหนือเราจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆนะ ถ้าช่วงก่อนไม่มีฝุ่น พี เอ็ม อ่ะจะ work เลยนะคะ แล้วก็คนที่นี่ค่อนข้างที่จะ nice นะคะ แล้วก็แบบ เอ่อจะแบบตาต่อนยอนนิดนึงนะคะ จะแบบเนิบๆใช้ชีวิตเนิบๆนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนไลฟ์สไตล์คนในเมืองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่จริงๆ คือที่เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะนี่ร้านอาหารเยอะมากเนี่ยเพื่อนก็จะไปใกล้กลางวันละนะคะ ก็จะฝากท้องไว้ใกล้ๆนะคะ ง่ายๆ easy เลยนะคะ แล้วก็มี cafe hopping ที่นี่เลยจะเป็นที่ฮิตเลยนะคะ ใครที่ติดตามเพื่อนทางผ่านทาง Facebook เนี่ยก็ก็จะเห็นนะคะ ว่าเพื่อนไปไปหลายที่เลยนะคะ น่าน่าไปหลายที่มีที่เกิดใหม่เยอะๆเลยนะคะ แต่ละที่จะมีกิมมิคไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละที่จะมีกิมมิคไม่เหมือนกันก็คือว่าร้านนี้นะคะ จุดเด่นเรื่องนั้นร้านนั้นจุดเด่นเรื่องนี้แต่ละร้านก็คือจะดีไซน์ออกแบบมาไม่เหมือนกันเลยนี่ เราจะขับเข้าไปด้านในนี้นะคะวันนี้โอ้โห โครงการดีโครงการเดิมนะคะ แต่ก็ไม่รู้กินอะไร มีหลายร้านนะใครเคยเป็นบ้าง มีหลายร้านกลางวันกินอะแต่ไม่รู้จะกินอะไร นี่เพื่อเป็นคนหนึ่งในนั้นที่รู้สึกแบบนี้นะคะ มีหลายร้านแต่ไม่รู้จะกินอะไร คันนี้สีแดงแบบแดงมันมีแดงมุกแดงเมทัลลิกด้านในด้วยไม่ใช่แดงด้านนะคะ ไม่ใช่แดงแบบแดงแบบรุ่นเก่าแล้วอะไม่ใช่นะคะ เป็นแดงสวยแดงผู้ดีนะคะ ใครที่ love สีแดงนะคะ หรือไม่ได้ fix เรื่องสีนะคะ และอยากจะได้รถที่ผ่อนเท่ากับมอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อนำเสนอให้ทุกคนเลยนะคะ ตอนที่ว่ามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร Suzuki Ciaz นะคะว่าผ่อนถูกแล้ว อันนี้ผ่อนถูกกว่าน้อง Ciaz ไปอีกนะคะ โอเคคันนี้ตรงนี้ได้นะคะ เปิดไฟขอทางครับ ถามว่าใส่เกียร์ถอยง่ายไหมก็ง่ายนะ เนี่ย ก็ง่ายนะ ไม่ยากเลยค่ะแต่เดี๋ยวเพชร โอเคไหมอะ เราต้องดูแนวก่อนเออหน้าเราอันนี้ไปหน่อย เราต้องมาด้านนี้นิดนึง โอเค ทำตามกฎจราจรดีที่สุดแต่คุณคนนี้เขาจะเข้าลำบากเนาะ เราต้องออกมานิดนึง ยัง ยังไม่จบค่ะ โอเค อ่ะ ก่อนที่จะปิด Live สดจะกล่าวปิด Live สดในนี้นะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปให้พี่ตัวเล็ก pan ไปด้านนอกอีกทีหนึ่งฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage นะคะที่เป็นรถที่ผ่อนถูกมากตอนนี้ในร้านนะคะตอนนี้น้องเพชรมีแค่คันเดียวถ้าเป็นคันนี้นะคะแล้วประวัติดีมากๆจริงๆนะคะเพราะไปซื้อกับบ้านลูกค้าเองกับมือเลยนะคะคันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียง สามพัน จริงๆนะคะคันนี้ถ้าใครอยากจะลองขับหรืออยากจะลองปรึกษาการขายนะคะลองส่งเอกสารมาก่อนได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องจองก็ได้นะคะถ้าเอกสารผ่านค่อยเซ็นสัญญาก็ได้นะคะไม่ไม่ง่ายๆเราคุยกันง่ายๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปยนโฉมน้องอีกสักครั้งหนึ่งก่อนปิด Live สดนะคะ คันนี้เลยสีไม่แดงไม่มีแรงขับนะคะปิดก่อน สีไม่แดงไม่มีแรงขับนะคะคันนี้โอ้โหสวยมาก วันนี้เพ่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Live สดวันนี้นะคะฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ